ครูคนหนึ่งครับในจังหวัดบุรีรัมย์พบว่าลูกศิษย์ของตัวเองไม่สามารถพูดสื่อสารภาษาอังกฤษได้ พูดออกเสียงก็ไม่ชัด เน้นเสียงก็ไม่ถูกต้อง ออกเสียงเป็นสำเนียงท้องถิ่นคือเป็นสำเนียงบุรีรัมย์ ครูคนนี้เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า อาจจะเป็นเพราะว่าการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเนี่ยไม่ส่งเสริมให้ลูกศิษย์ได้ฝึก นี่แหละครับก็เลยเป็นที่มาของงานวิจัยที่ชื่อว่าการใช้กิจกรรมการสื่อสารร่วมกับการเรียนรู้แบบร่วมมือ เพื่อส่งเสริมความสามารถทางการฟังและการพูดภาษาอังกฤษ และทักษะทางสังคมของนักศึกษาชั้นปีที่ 2 เป็นงานวิจัยของคุณพานรินทร์ ประสงค์สกุลชัยครับ งานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยเชิงทดลองครับ ใช้รูปแบบการวิจัยเป็นการทดลองกลุ่มเดียวดำเนินการทดลองในการทดสอบก่อนแล้วก็หลังเรียน ระยะเวลาการทดลองก็เริ่มตั้งแต่ช่วงมกราแล้วก็ไปสิ้นสุดเอาเดือนกุมภาพันธ์เมื่อตอนประมาณปี 2552 ครับ ผู้วิจัยเนี่ยเขาตั้ง จุดมุ่งหมายเอาไว้ 3 ข้อครับ ข้อแรกเนี่ยก็คือเพื่อศึกษาเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์นะครับ อันที่2เนี่ยก็คือเพื่อเปรียบเทียบทักษะทางสังคมก่อนแล้วก็หลังเรียนนะครับ ข้อสุดท้ายครับก็คือเพื่อศึกษาทักษะทางสังคมของกลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างที่ว่าเนี่ยครับก็คือนักศึกษาชั้นปีที่ 2 วิชาสาธารณสุขชุมชนจำนวน 50 คนครับของมหาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับ ตอนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2552 ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาเดียวกับที่ ทำวิจัยเรื่องนี้นะครับ คุณครูหรือผู้วิจัยเนี่ยครับก็ตั้งสมมติฐานเอาไว้ 2 ข้อครับ ข้อแรกก็คือว่าการสอนแบบนี้ครับมันจะทำให้ผู้เรียนมีความสามารถเพิ่มขึ้น ข้อที่2ครับการสอนแบบนี้ครับมันจะทำให้ ผู้เรียนมีทักษะทางสังคมสูงขึ้น งานวิจัยนี้มีตัวแปรต้นก็คือว่าการเรียนรู้แบบร่วมมือก็คือ STAT นะครับ มันย่อมาจาก Student Team Achievement Division นะครับ ส่วนตัวแปรตามครับ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือความสามารถทางด้านการฟังและการพูดภาษาอังกฤษ ข้อ 2 ก็คือเรื่องทักษะทางสังคม ในงานวิจัยนี้เครื่องมือที่ผู้วิจัยได้ใช้มีอยู่ 3 ตัวครับ อันแรกครับก็คือแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมการสื่อสาร ร่วมกับการเรียนรู้แบบร่วมมือนะครับ จำนวน 6 แผนครับ เครื่องมือที่ 2 คือแบบทดสอบความเข้าใจในการฟังและก็พูดภาษาอังกฤษครับ ส่วนเครื่องมือสุดท้ายก็คือแบบวัดทักษะทางสังคม สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลได้แก่ร้อยละครับ ค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานและ Dependent Sample T-test นะครับ มาดูผลการทดลองกันครับ ผลก็ปรากฏออกมาว่าอย่างแรกครับ ผลสัมฤทธิ์ความเข้าใจหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนร้อยละ 43.13 ครับ ทางสถิติเนี่ยก็อยู่ที่ระดับ 0.01 ครับ ข้อ 2 ครับ ผลการทดลองที่2เนี่ยก็บอกไว้ว่า ผลการเปรียบเทียบทักษะทางสังคม อยู่ในระดับดีสูงกว่าก่อนเรียนค่าเฉลี่ยประมาณ 1.60 ครับ ส่วนผลสุดท้ายครับ เป็นการศึกษาพฤติกรรมขณะเรียนรู้แบบร่วมมือพบว่า กลุ่มตัวอย่างมีพฤติกรรมช่วยเหลือกันในกลุ่มมากที่สุด นักศึกษาเก่งปานกลางแล้วก็อ่อนเนี่ยตระหนักว่ามีบทบาทเท่ากัน กระตือรือร้นที่จะร่วมมือกันเพื่อความสำเร็จตามเป้าหมายที่กลุ่มกำหนดไว้ ผมลองวิเคราะห์งานวิจัยชิ้นนี้ครับ มันก็จะประกอบไปด้วยกิจกรรมการสื่อสารเนาะ เรื่องของการสอนแบบร่วมมือแบบ STAT นะครับ มาดูเรื่องกิจกรรมการสื่อสารก่อนครับ กิจกรรมการสื่อสารเนี่ยเขาก็ได้ใช้กิจกรรมที่ช่วยให้ผู้เรียนได้ใช้ภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น เช่นพวกกิจกรรมกลุ่มงานคู่ เรื่องสั้น เล่นเกม บรรยายรูปภาพ เล่าเหตุการณ์เรียงลำดับภาพ ฟังบทเรียนจากเพลง บอกให้เพื่อนทำตามคำสั่ง ถามเรื่องบุคคลเรื่องส่วนตัวการสนทนาสั้นๆในชีวิตประจำวัน อันนี้ครับก้อนนี้เป็นกิจกรรมการสื่อสาร การเรียนรู้แบบกลุ่มที่บอกว่าใช้การสอนแบบ STAT เนี่ยนะครับ ประกอบด้วย 5 ส่วนนี้ครับ อันแรกนี่ก็คือจะต้องเริ่มด้วยการนำเสนอบทเรียนต่อทั้งชั้น คือยังไม่แบ่งกลุ่มเนาะ สอนไปก่อน สอนตามปกติ ไม่มีการแบ่งกลุ่มย่อย พอสอนเสร็จแล้วก็สู่ขั้นที่2ครับ ก็คือแบ่งกลุ่มผู้เรียนเนี่ยออกเป็น 4-5 คน คละแบบที่ชี้แจงไปเมื่อกี้นะครับ มีทั้งเก่งปานกลางอ่อนนะครับ แบ่งแล้วเนี่ยก็เพื่อให้นักเรียนเนี่ยไปเรียนรู้ศึกษาตามที่ครูกำหนดไว้ นักเรียนก็จะไปอภิปรายแก้ปัญหาร่วมกัน เปรียบเทียบคำตอบ แก้ความเข้าใจผิดร่วมกันนะครับ เพราะว่าแบ่งกลุ่มกันเนาะอาจจะมีเข้าใจไม่ตรงกัน ขั้นตอนที่3ครับ พอเรียนผ่านไปสัก 1-2 คาบครับ ก็ทดสอบย่อยครับ เพื่อที่จะดูว่าคะแนนเนี่ยดีขึ้นไหมนะครับ คะแนนเนี่ยก็ไปถึงขั้นตอนที่ 4 ครับ ก็คือมาดูคะแนนความก้าวหน้าของสมาชิกในกลุ่ม โดยเปรียบเทียบจากฐานคะแนนเดิมของสมาชิกแต่ละคนนะครับ แต่ละคนก็จะมีฐานคะแนนเดิมก่อนเข้ากลุ่มอยู่แล้วเนาะ ก็คืออันนี้ประเมินก่อน แล้วก็พอเข้ากลุ่มแล้ว แล้วก็มาประเมินหลัง สุดท้ายข้อ 5 หรือขั้นตอนที่ 5 เนี่ยนะครับของการสอนแบบ stat เนี่ย พอได้ทราบคะแนนความก้าวหน้าแล้วก็ยังต้องมีการ reward นะครับ การให้รางวัลยกย่อง แนวทางการจัดห้องเรียนเพื่อสร้างบรรยากาศด้วยนะครับ ก็จะมี 2 อย่างครับ อันแรกก็คือสอนทั้งชั้นครับ อันที่2ครับก็มาแบ่งกลุ่มย่อยตามความสามารถ แบ่งตามความสนใจ แบ่งตามเกณฑ์ที่ครูเป็นผู้กำหนดก็ได้ เช่น แบ่งตามเดือนเกิดตามวันเกิดนะครับ แบ่งโดยการจับคู่นะครับ หรือการจัดกิจกรรมอิสระนะครับ หรือการจัดกลุ่มผสมก็ได้นะครับ ผมสังเคราะห์เอาไว้ 4 ข้อนะครับ อันแรกก็คือใช้ความสอดคล้องของรูปแบบการสอนและกิจกรรมการสอนที่สอดคล้องผสมผสานกันครับ ก็จะเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเนาะ อันที่2ครับ ที่สังเคราะห์มาก็พบว่าการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอนเนี่ยก็เพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเช่นกันครับ ข้อ 3 ครับผู้สอนเองก็ต้องเตรียมความพร้อมในการสอนเนาะสื่อการสอนลำดับขั้นตอนของการทำกิจกรรม สุดท้ายต้องส่งเสริมนะครับให้ผู้เรียนเนี่ยวางแผนการทำงานร่วมกัน เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน